เมย์ รัชนกควง หมิวพรปวีณ์ ฉลุยรอบ 2 แบดมินตันไทยแลนด์ มาสเตอร์ส การแข่งขันแบดมินตันในศึก Princess สิริวัณณวรีไทยแลนด์มาสเตอร์ส 2025 ทัวร์นาเมนต์ระดับ BWF World Tour Super 300 ที่อาคารนิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติกรุงเทพมหานครเมื่อวันพุธที่ 29 มกราคม 2568 ประเภทหญิงเดี่ยวรอบแรก หมิว พรปวีณ์ ช่อชูวงศ์ชนะเทศฮาตาทูซาเมียนมา 2-0 เกม 21-7 และ 21-13 เมย์ รัชนกอินทนนท์ชนะ เจเจ ณัฐนลินรัตนพานุวงศ์ 2-0 เกม 21-9 และ 21-10 แครอท พรพิชชาชัยกีวงศ์ชนะยูเลียโจเซฟีนซูซานโต อินโดนีเซีย 2-0 เกม 21-17 และ 21-17 จิว ลลินรัตน์ชัยวันชนะแอกเนสโคโรซี ฮังการี 2-0 เกม 21-12 และ 21-14 พิงค์ พิชามนโอภาสนิพัฒน์ชนะชยานชีวาลิเชตตี้ อินเดีย 2-0 เกม 21-7 และ 21-13 ประเภทชายเดี่ยวรอบแรก กันตพลหวังเจริญชนะ อิกคิว พนิชพลธีรรัศกุล 2-1 เกม 21-17 19-21 และ 21-16 ประเภทคู่ผสมรอบแรก เอ็ม สุภักจอมเกาะ ปอป้อ ทรัพย์สิริแต้รัตนชัยชนะฮังกุ้ยชุน เจิงฮิวหยาน ฮ่องกง 2-0 เกม 21-11 และ 21-8 โอโม พักพลธีรรัศกุล จอมแจม พไทยมาศเหมือนวงชนะรัสมุดเอสเพอร์เซน อเมเลียเซซิเลียคุด เดนมาร์ก 2-0 เกม 21-17 21-13 บาส เดชาพลพัววรานุเคราะห์ เฟม สุพิศราเพียวสรามพรานชนะไถ่ฟูเฉิง ซุงยู่ซวน ไต้หวัน 2-0 เกม 21-9 และ 21-9 มิก รัชพลมักสสิธร วาหวา ณัฐมนไลสวนชนะไล่โปหยูหลินเสี่ยวหมิน ไต้หวัน 2-1 เกม 21-18 10-21 และ 21-16 โรฮานคูปอ รุชวิกาชิวานีกาเด อินเดีย ชนะ ปริ้น วีรพัฒน์ภาคจรุง เป้ สรรัตน์เชื้อบ่อคา 2-0 เกม 21-8 และ 21-6 จ๊อบ สุรสิทธิ์อริยบารณีกุล แบม อธิตยาปวานนท์ชนะ มิก กิติพัฒน์การนิธิวัฒน์ ฟ้าใส วรกรจิตเจริญ 2-0 เกม 22-20 และ 21-16 โนแอล ภูวนัทหอบรรลือกิจ กวางตุ้ง ฟุ้งฟ้าก่อปฐมกิจแพ้เกาเจียซวน หูเมงหญิง จีน 1-2 เกม 21-18 11-21 และ 16-2 ประเภทชายคู่รอบแรก พีรัชชัยสุขพันธ์ โอโม พักพลธีรรัศกุลชนะ พีม พรัญยูขาวสำอาง ปุ้น ธนดลพันพานิช 2-0 เกม 21-19 และ 21-9 สำหรับการแข่งขัน Princess สิริวัณณวรีไทยแลนด์มาสเตอร์ 2025 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทัวร์นาเมนต์ระดับ BWF World Tour Super 300 จะแข่งขันระหว่างวันที่ 28 มกราคมถึง 2 กุมภาพันธ์ 2568